ข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตามคุณเลือกแล้ว
ดาบของฉันไม่ได้มีไว้ทำลาย มันมีไว้เพื่อปกป้อง
เหลืออีก10 วินาที
You are on the red team.
ซองแดงไม่มีมีแต่บัฟแดง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ ไง ย่า เฮ้อ ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
รวมตัว
ย่า ฮ่า ลุยแล้วนะ ฮ่า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ฮ่า ไง ฮ่า ย่า ไง
First blood. Double kill.
ย่า สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
Dragon and Slayer have appeared.
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
Slayer has been defeated.
An ally has been defeated.
ไง
Life's but a dream.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ย่า
An enemy has been defeated.
ไง
Life's but a dream. You have been defeated.
คุ้นจังเลย
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ย่า อดีตเป็นเพียงความฝันพรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
Dragon has been defeated.
ดาบของฉัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันเปล่งประกาย ฮ่า ฮ่าข้างบนนี้ เย้ย ฮ่า
You have been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
รวมกันเรา อยู่
super creep กำลังถูกส่งออกไป
อยู่ด้วยกันก่อน สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ถอย
ฮ่า ฮ่า
An ally has been defeated.
ย่า ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ บุกทะลวง ย่า ฮ่า <laughs> ย่า
You have been defeated. An enemy has been defeated.
เคลียร์เลนก่อน
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
อดีตเป็นเพียงความฝัน
รวมตัว
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
An enemy has been defeated.
ฮ่า ลุยแล้วนะ
รวมตัว
ย่า
ถอย
ย่า ฮ่า
You have defeated an enemy.
ย่า
Your team has destroyed a tower.
รวมตัว
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
Your team has destroyed a tower.
เติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
เคลียร์เลนก่อน
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ถอย
Dragon has been defeated.
ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
รวมตัว
อยู่ด้วยกันก่อน ฮ่า
You have been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Ultimate! An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Your team has destroyed a tower.
รวมกันเราอยู่ ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
An enemy has been defeated.
ฮ่า เฮ้ย
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อดีตเป็นเพียงความ ฝัน
Your tower has been destroyed.
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ ฮ่า เฮ้ย ลุยแล้วนะ ย่าฮ่า ย่า
You have been defeated.
คุ้นจังเลย
Enemy ultimate. Enemy double kill.
ถอย
An ally has been defeated.
รวมกันเราอยู่
Your tower has been destroyed.
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
Your tower has been destroyed.
โจมตี
ฮ่า ย่า
อย่าคิดจะไปไหน
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
Holy Dragon has been defeated.
Your tower has been destroyed.
ย่า
Onslaught.
รวมตัว
ย่า
ถอย
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
Enemy bloodbath.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไงและมาทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
Shut down.
ย่า ฮ่า
You have defeated an enemy.
อยู่ด้วยกันก่อน
Double kill. You have been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Calling.
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที
Your tower has been destroyed.
ไม่ต้อง
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
ถอย
ฮ่า อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่
รวมตัว
อย่า บุกทะลวง
You have defeated an enemy.
เสร็จฉันละ ฮ่า
Enemy dominating. An enemy has been defeated.
ขอโทษด้วย
Nice assist.
ฮ่า ฮ่า
An enemy has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
สักวันหนึ่งฉันจะต้อง รื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
Your tower has been destroyed.
ย่าลุยแล้วนะ
ถอย
ฮ่า ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
รวมตัวระวัง Dark Slayer ให้ที
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ เฮ้ย ฮ่า ฮ่า
Enemy
เฮ้ย
ถอย
legendary.
ลุยแล้วนะ
ถอย
ย่า
Dark Slayer has been defeated.
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
รวมตัว
เฮ้ย สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ถอย
บุกทะลวง
ถอย ถอย
ข้างบนนี้ อยู่ด้วยกันก่อน
Enemy legendary. An enemy has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี รวมตัว
เราเกิดมาเพื่อ
An enemy has been defeated.
อยู่รอด
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Double kill. An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
Shut down.
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ยุย่า ไง
Infinite Slayer has appeared.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Prepare for the final battle.
You have been defeated.
รวมตัว ถอย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
Enemy legendary. An enemy has been defeated.
ถอย ถอย
Enemy double kill.
อยู่ด้วยกันก่อน
Infinite Slayer has been defeated.
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ ข้างบนนี้
ป้อมในของเรา
An enemy has been defeated.
ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Enemy legendary.
โจมตี
Shut down. An enemy has been defeated. An enemy has been Defeated.
รวมตัว
Assisting.
เคลียร์ creep เลนมังกรที เคลียร์ creep เลน Dark ที
อยู่ด้วยกันก่อน ไง
โจมตี
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ ฮ่า ฮ่า ฮ่าบุกทะลวง
Ace. You have defeated an enemy.
ฮ่า
ถอย เคลียร์ creep เลนมังกรที
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
เคลียร์เลนก่อน
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
โจมตีป้อมศัตรูเลย ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Ultimate.
เคลียร์เลนก่อน
ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ ฮ่า บุกทะลวง
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ฮ่า สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
โจมตีป้อมศัตรูเลย skill ultimate พร้อมแล้ว เคลียร์ creep เลนมังกรทีถอย ถอย
You have been defeated.
ถอย ป้อมในของเราถูกโจมตี
Onslaught.
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว super creep จะถูก ปล่อยมายังเลนกลาง
Your tower has been destroyed. An enemy has been Defeated.
ถอย
An ally has been defeated.
ถอย
Enemy double kill.
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด ลุยแล้วนะ เฮ้ย อยู่ด้วยกันก่อน
Right on the beat.
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร เฮ้ย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Infinite Slayer has been defeated.
ไร้ตัวตน ไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
Enemy ultimate. An ally has been defeated. Enemy onslaught.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Shut down. Defeat.